ด่วนๆเลยนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงในค่ำคืนวันที่ 7 ธันวาคมนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ทางเกาะอังกฤษนะครับถูกพายุ ดาร่าพัดผ่านเนี่ยก็ส่งผลให้เกมนัดนี้ไม่สามารถลงสนามกันได้ครับซึ่งทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ได้ออกมาแถลงเพิ่มเติมนะครับว่าภายหลังจากการประชุมกลุ่มที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับซึ่งมีเจ้าที่ของทั้งสองสโมสรเข้าร่วมรวมไปถึงตัวแทนของตำรวจเมอร์ซีไซด์นะครับและสภาเมืองลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีความเห็นและก็ตัดสินใจนะครับว่าเนื่องจากความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในท้องถิ่นนะครับและการแจ้งเตือนลมระดับสีเหลืองที่ยังคงอยู่จนถึงช่วงเวลา 6 นาฬิกาของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้จึงถูกเลื่อนออกไปเพื่อความปลอดภัยของสนามนั่นเองนะครับการเลื่อนแข่งขันอันเนื่องมาจากสภาพอากาศเลวร้ายเป็นอย่างยิ่งนะครับและมีลมกรรโชกแรงจากพายุดาร่าลมแรงตลอดคืนที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องการเดินทางภายในและโดยรอบสนามเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับก็ทำให้เกมนัดนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันที่จะกลับมาแข่งขันกันใหม่นั้นเดี๋ยวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีการแจ้งให้แฟนบอลได้รับทราบนะครับว่าเกมนี้จะกลับมาหวดแข้งกันในวันไหนนะครับแฟนเอเวอร์ตันแล้วก็แฟนทางลิเวอร์พูลนะครับก็ fail นะครับเพราะว่าทีมรักไม่ได้ลงสนามในเกมวันนี้แต่ในเรื่องของความปลอดภัยของแฟนบอลแล้วก็นักเตะเองนะครับเกมนี้ถูกเลื่อนออกไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง RedZone ไว้ด้วยนะครับกับผมแป๊ปซี่นะครับเดี๋ยวนำข่าวสารความไวต่างๆมาอัปเดตกันทุกวันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ